เราเป็นแชมป์มาจากช่อง เอส บี เอส เหมือนกัน
สามสามสมัยใช่ไหมครับสามปีซ้อน
ใช่ครับ ครับ ครับแล้วความจริงแล้วเราก็มีเมนูหลากหลายประมาณนึงเลยนะครับ อย่างอย่างเช่นอันนี้ไก่ทอดซอสกิมจิ ครับอันนี้ทางลูกค้าที่ตั้งแต่เราเปิดไปเนี่ย ชอบมากครับต้องบอกเจนนิดนึงอะไรนะครับ
ได้ทานอะไรไปแล้วชอบอะไรบ้างคะ
ไม่ชอบเลยค่ะหูหมดเกลี้ยงเลยค่ะ แทบจะแทบจะแบบว่า
ไก่ทอดอร่อยมากอันนี้เรียก chicken shaky ค่ะ เอาคุณอ้ำเป็นยังไงคะ ทานอะไรไปแล้วบ้างคะ
ทานกับทุกอย่างอร่อยมากเลยค่ะ original
ค่ะ ว่างจะมาอีกนะคะ
มาพรุ่งนี้มาเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่เบมเฟื่องไหนค่ะ พี่เบมเฟื่องนั่งตรงนี้นะคะพี่เบมเฟื่องชอบอาหารอันไหนบ้าง
ปกติไปที่เกาหลีก็กินโตโบกีอยู่แล้วอะครับแล้วก็แต่ว่ามันจะเป็นเป็นตัวโตโบกีเป็นแป้งอย่างเดียวไปเลยแต่ว่ามันแป้งเยอะไปแต่ว่าที่นี่มันจะมี top up อะไรมาเพิ่มเยอะด้วยทำให้อร่อยขึ้น ครับ
ขอบคุณมากค่ะนี่ก็คือสิ่งที่พิเศษกว่าตอกโบกีที่อื่นนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยไม่เน้นแป้งไม่เน้นหมูปลอมไม่เน้นลูกชิ้นที่มีแต่แป้งนะคะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเกิดของใครโต๊ะไหนที่สั่งเป็นซีฟู้ดก็คือจะเป็นซีฟู้ดจริงๆค่ะ จริงๆแล้วนี่ลืมสั่งอีกอย่างคือจังจังเหมียนอร่อยมากนะคะ แนวบะหมี่เย็นนะอร่อยมากจริงๆค่ะอ่ะเรามาถ่ายรูปกันหน่อยค่ะเชิญ